<laughs> อะไรคะ มาเร็ว สตาร์ทรถมาเร็ว โอ้โห เนี่ยเติมน้ำมันอยู่นะคะตอนนี้ มาค่ะ <laughs> ดูรถดิ ป๊า รถมันเล็กมาก
นี่คือเล็กของเขาใช่ไหม
ใช่ มันเล็กมันเล็กละ
มาแล้วมาแล้ว นี่ก็มีน้อย
แม่ไปแล้วนะ โอ้โห โอ้โห บิดอย่างไว ซิ่งมากเลยนะคะ มาเลยค่ะ
โอ้ จักรยานของใคร
<laughs> มันเล็กไปแล้วอ่ะลูก ตรงๆสิคะ ถ่ายตรง
ทางนี้มาทางนี้
ๆ มาค่ะ บอกว่าให้เอาอีกคันนึงมาไม่เอา มาเร็ว อ่ะถือกระเป๋าคุณนายด้วย ป๊าป๊าเอากระเป๋าคุณนายเขามา กระเป๋าคุณนาย
ไป โอ้โห
<laughs> ดูรถดิ ตลกจัง
ไปไปจ่ายกับไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าวก่อนนะคะ คุณนายกำลังจะไปซื้อกับข้าวค่ะ
เลี้ยวขวาหน่อย